234บารมีบอนมาแล้วจ้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมา234บารมีบอนเนาะวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทร 0649310997เดี๋ยวมีแอดมินน้องก้อยรับสายนะครับผม ถ้าพี่ๆดูคลิปตอนดึกๆนะพี่โทรมาได้เลยครับได้ถึง5 ทุ่มเนาะ 4-5 ทุ่มโทรมาได้เลยครับพี่ยินดีรับสายนะครับผมเพราะว่าผมนอนกันเที่ยงคืนนะครับดึกๆจ้าดึกๆโทรมาได้เลยมาครับพี่เริ่มกันที่ เพชรเจ็ดสีครับพี่แลในตำนานและตอนนี้ก็ยังแลอยู่พี่ดูใบใหม่ออกมาด่างเหลืองเทพๆจ้าเพชรเจ็ดสีมีกันแล้วหรือยังมีกันแล้วแบบนี้หรือเปล่าพี่ฟอร์มกอนะครับผมไม้หัว มี1 2 3 4 1 2 3 4 5ต้นนะพี่เห็นตรงนี้นะ5ต้นใน1กระถางเอาสิฟอร์มกอพี่ไม้หัวกระถาง8นิ้ว กระถาง8นิ้ว5ต้นใน1กระถางเอาดิใหญ่ๆหน้าสวยๆเลยเพชรเจ็ดสีครับผมนี่มีดูกระถาง8นิ้ว ต้นนี้ แบ่งที่ 1,000 บาทครับพี่ๆจัดไป5ต้นคุ้มๆ 1,000 บาทเพชรเจ็ดสีครับพี่ไม้หัวเอาไปเลี้ยงฟอร์มกออันนี้8นะพี่เอาไป up ได้เลย up 10 up 10 up 15 up 20ได้เลยพี่เอาไปลงแบบกอใหญ่สวยๆนะเพชรเจ็ดสีครับพี่ไม้หัว5ต้น ไม้หัวพร้อมหน่อ5ต้นใน1กระถางนะครับพี่ 1,000 บาทเพชรเจ็ดสีนี่ ด่างสวยๆเทพๆแบบนี้เลยจ้า ด้านนี้เป็นเทพราชาครับพี่เทพราชาไม้ด่างเหลืองเนาะไม้ใหม่ไม้ใหม่จ้ะไม้เทพไม้แรไม้ใหม่เพชรราชาต้นนี้350 บาทพี่กระถาง6นิ้วเนาะ6นิ้ว6นิ้ว ไม้หัวยุบแล้วขึ้นใหม่เช่นกันจ้ะต้นนี้เพชรราชาไม้ด่างเหลืองกัดเม็ดสีแล้วมาแล้วสวยๆจ้ะ350นะครับผม ด้านบนนี้ หน้าทองศิลาหุ้มทองครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้าทองหน้าทอง นี่สวยๆค่ะดูไปดู หน่อเต็มคอหน่อเต็มคอกระถาง6แล้วจ้ากระถาง6หน่อเต็มคอเลยศิลาหุ้มทองหน้าเทพๆสวยๆแบบนี้จ้ะ แบ่งที่ 1,200 บาทครับพี่ 1,200ศิลาหุ้มทองตัวนี้นะนี่ หน้าเทพสวยมากครับพี่ ศิลาหุ้มทอง 1,200 แม่พร้อมลูกๆจัดเต็มรอบตัวเลยจ้ะลูกรอบตัวแม่เลยกระถาง6นิ้วไม้หัวนะพี่แบ่งที่ 1,200 ครับศิลาหุ้มทอง หน้าด่างเหลืองเทพๆมาแรงตอนนี้ครับผม เนี่ยเสียงเขียดเริ่มร้อนแล้วพี่ยามเย็นยามเย็นเอสเอสเลย ธาตุบางแก้วครับหน้าม่วง ต้นใหญ่กระถาง8นิ้วพร้อมดอกพร้อมหน่อจ้ะพร้อมหน่อพร้อมดอกนี่อันนี้คือใบหน่อนะพี่ใบล่างนะต้นหน่อนะเนี่ยข้างล่างนี่หน่อนะลูกนี่ลูกเขานะแล้วก็อันนี้ต้นแม่เนาะหน้าม่วงจ้ะ สวยๆ โตเต็มที่สมบูรณ์ให้ดอกเรียบร้อยเปิดใครจะเอาดอกไปผสมด้วยนะต้นนี้แบ่งให้เขาคุ้มเลยจ้ะกระถาง8นิ้วไม้หัวพร้อมหน่อพร้อมดอก ธาตุบางแก้วต้นนี้650 บาทครับพี่มา650ธาตุบางแก้วกระถาง8พร้อมหน่อพร้อมดอกคุ้มมา ตัดมาตัวนี้เป็น นางสุชาดานะพี่สุชาดาเนาะ ไม้หัวฟอร์มกอเช่นกันมี1 2 3 4 5 5หรือ6ไม่แน่ใจแต่อาตีซะว่า5ต้นครับพี่5 ถึง 6ต้นในกระถาง8นิ้ว นี่นางสุชาดากัดสีมาแล้วป้ายมาแล้ว นี่จึ้งจึ้งสวยๆทุกใบเลยจ้ะต้นนี้550 บาทครับผม550กระถาง8นิ้วนางสุชาดาฟอร์มกอสวยๆครับพี่550 บาทนี่สวยมากต้นใหญ่ต้นใหญ่ไปดูมือผมเล็กไปเลยมือผมเล็กไปเลยนะ อ่ะด้านนี้มณีมรกตครับ มณีมรกตมณีมรกตไม้มีหัวแล้วจ้าไม้มีหัวแล้วใบใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเขายุบไปฉะนั้นไม่เจอแดดไปแล้วยุบแล้วขึ้นใหม่นี่ใบใหญ่มากด่างสวยหลอดใหม่มาแล้วกระถาง6นิ้ว มณีมรกต ต้นนี้ครับพี่ แบ่งที่350 บาทครับพี่350มณีมรกตใบใหญ่เบิ่มเบิ่มนี่มิดมือผมเลยนะใหญ่มากครับพี่กระถาง6ไม้มีหัวเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยครับพี่เลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้หน่อแล้ว350จ้ะด่างสวยๆต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆกันเลย ด้านนี้เป็น9ทับนะลบ100ครั้งชนะ100ครั้งเพราะเรามี9ทับหันนะ โอ้ยด่างไม่ดูฮับครึ่งฮับครึ่งด่างแดงเข้มดุดันสวยดุดันไม่เกรงใจใครนะจ๊ะ9ทับ9ทับกระถาง6นิ้วครับ มี1 2 3โอ้โห4ต้นครับพี่ไม้หัวฟอร์มกออีกแล้วต้นนี้4ต้นใน1กระถางกระถาง6นิ้ว9ทับ มีหัวมีหน่อ9ทับมีหัวมีหน่อนะ ต้นนี้ แบ่งที่ 1,000 บาทครับพี่ป่ะ1,000 บาทพอ1,000 บาทกระถาง6มีหัวมีหน่อไม้4ต้นใน1กระถางครับพี่9ทับ นี่ด่างเข้มสวยๆ 1,000 บาทครับ1,000 บาท9ทับตัวนี้คุ้มครับพี่ นี่ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอสวยๆจ้ะ ถัดมาด้านนี้ว้าวสวยเทพกันอีกแล้ว ผมและสงสาร แอดมินสงสารคนแพ็คเหลือเกิน <laughs> กระถาง10ครับพี่ประเด็นคือ นี่คือไม้กระถาง10ที่หัวเต็มเลยพี่โอ้โหแบบลูกเนี่ยนะ1 2 3 4ที่เห็นคร่าวๆตอนนี้นะพี่4หนอแต่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกไหม ขึ้นมาตอนนี้4หนอครับพี่ สาวนครชัยศรีนะครับนี่หน้าทองเลยนะหน้าทองเลยหน้าทองเลยต้นแม่อันนี้ต้นใหญ่นี่คือต้นแม่เขานะมีนี่หน้าชมพู นี่ใบนี้ครับพี่ใบล่าสุดหน้าทอง โห สวยจึงมากให้ดูมุมไกลกันบ้างครับพี่นี่กระถาง10นิ้วสาวนครชัยศรีพร้อมหน่อคุณแม่พร้อมหน่อไม้หัวครับพี่กระถาง10 1,500 บาทครับพี่ไป 1,500 แบ่งที่ 1,500 คุ้มๆครับ 1,500 หน่อจุกๆหน้าสวยๆว้าวๆครับพี่หน้าสวยว้าวๆนี่หน่อกำลังโตอนาคตสดใสแน่นอนด่างมาแบบนี้จ้า นี่เลยแม่สวยมาก นี่แม่หน้าทองจ้ะแม่หน้าทอง ใบใหม่นะจ๊ะใบนี้ใบใหม่นี่ สวยมากว้าวๆเลย สาวนครชัยศรีกระถาง10แบ่ง 1,500 คุณแม่สวยๆคุณลูกก็สวยหน่อจุกๆจ้ะ ด้านนี้เป็นไม้เก่า กัดสีแล้วสวยๆสายพระเนตรครับพี่ๆสายพระเนตรสายพระเนตรสายพระเนตร สายพระเนตรแบ่งที่300บาทครับพี่ๆ300บาทนี่คือกัดสีเต็มแล้วนะถ้าเล็กๆเขาจะเขียวเขียวมากไม่มีอะไรเลยนะจะเขียวเฉยๆอันนี้คือไม้ยุบลงหัว ไม้มีหัว300บาทสายพระเนตรจ้ะคือกัดสีเต็มแล้ว หน้าโตเต็มที่เลี้ยงนานมากนะพี่ผมบอกเลยถ้าจะซื้อเล็กไปเลี้ยงนะอีกนานหลายเดือนกว่าจะได้หน้าสีกัดเต็มแบบนี้นะพี่ นี่สายพระเนตร มีแบ่งแค่2ต้นนะพี่เนาะมีแบ่งแค่2ต้นแต่เล็กๆเขาก็โดนผมก็แบ่งหน้าส่วนไปแล้ว นี่มีแบ่งไซส์นี้เลยแสงกัดสีสวยๆแล้ว300บาทจ้ะสายพระเนตรไม้เก่าน่าเก็บสุดๆยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวยไม้ต้นนี้นี่สายพระเนตรนะครับผม เทพสายรุ้ง มีดอกจ้ะมีดอกหน้าด่างทองนะจ๊ะหน้าด่างทองฮับครึ่งฮับครึ่งเทพสายรุ้ง พร้อมดอกต้นนี้เผื่อใครจะไปผสมนะพี่เผื่อใครจะไปผสมได้บอนกาบ ด่างสวยๆแบบแม่แบบนี้นะพี่350จ้ะ350เทพสายรุ้งต้นนี้นะครับสวยๆ350ต้นนี้ ไม้ใหม่ครับพี่เพชรอุดมทรัพย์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  นี่ฟอร์มสวยๆกันเลยครับพี่ไม้ด่างเหลือง ไม้ใหม่มาแรง กัดเม็ดชมพูมาแล้วสวยๆฟอร์ม สีล้นๆเลยพี่เพชรอุดมทรัพย์350บาทครับพี่350เพชรอุดมทรัพย์แค่ชื่อก็ใช่แล้วใช่ไหมโอ้โหชื่อดีมากครับพี่ เพชรอุดมทรัพย์นะครับผม ถัดมาแบ่งไม้ใหญ่กันหน่อยไหมอันนี้ก่อนพระธาตุวายโยอ่ะ พระธาตุวายโยไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่กระถาง8นิ้ว นี่ใบใหม่ ด่างฮับครึ่งฮับครึ่งมาเลยฮับครึ่ง ไม้เทพๆครับพี่พระธาตุวายโย นี่กระถาง8นิ้วแบ่งที่ 1,500 บาทครับพี่ 1,500 พระธาตุวายโยไม้หัวจ้ะไม้หัวเลี้ยงรอหน่อเลยไซส์นี้ผมบอกเลยเลี้ยงรอหน่อ 1,500 บาทครับพระธาตุวายโย ด้านนี้เป็นหนุมานประสานกายครับพี่หนุมานประสานกายหนุมานประสานกายนะ300 บาทครับ300 บาทป้ายสวยป้ายลึกแจ่มๆ หนุมานประสานกาย300 บาทนะครับ นี่ สีสดใสป้ายแจ่มชมพูแป่นๆจ้าสวยๆเลย ถัดมาต้นนี้เป็นเพชรพระนครพร้อมหน่อ1 2 3ที่เห็นตอนนี้นะพี่3หน่อ3หน่อ สวยๆว้าวๆครับพี่เพชรพระนครแบ่งที่ 2,000 บาทครับพี่กระถาง8นิ้ว กระถาง8นี่ไม้แรไม้เทพไม้ใหม่ มีหัวพร้อมผ่าหรือไม่ผ่าไม่แยกก็เลี้ยงฟอร์มกอสวยๆจ้ะพี่นี่เห็นไหม นี่ใบแม่เขาสวยมาก เพชรพระนครแบ่งที่ 2,000 บาทครับพี่มีหน่อสวยๆมาแล้วนี่หน่อด่างสวยมาก เพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครเนาะกระถาง8นี่แบ่ง 2,000 บาทจ้ะ ยอดมังกุฎจ้ะด่างเหลือง ไม้มีหัวยุบขึ้นใหม่หน้าเทพๆด่างเหลืองว้าวๆเม็ดสีมาเต็มอันนี้คือหน้าโตเต็มที่เต็มคาราเบลของเขาเลยนะพี่หน้าโตเต็มวัยเนาะมีใบเดียวแต่เฟี้ยวมากพอมายุบลงหัวจากขึ้นมาใหม่ตอนนี้รอใบ2เปิดแจ่มๆเลยยอดมังกุฎแบ่งที่300 บาทครับตอนนี้ หน้าสวยเทพว้าวแล้วโตเต็มที่ครับพี่นี่ ยอดมงกุฎ300 บาทจ้ะ300 บาท ไม้บางต้นมีต้นเดียวนะครับพี่เนาะสนใจรีบโทรเนาะพี่ หมดแล้วอาจจะหมดเลยนะจ๊ะ หมดแล้วอาจจะหมดเลยบางทีเป็นไม้ที่ เลี้ยงนอกตู้ไม้ยุบลงหัวมาบูรณะใหม่นะพี่เนาะแบ่งกันไปเลี้ยงงามๆอันนี้ พรเจ้าสัวจ้ะพรเจ้าสัวหน้าเทพๆนี่พรเจ้าสัว ด่างสวยๆหน้าเทพๆต้นนี้แบ่ง300 บาทครับพี่พรเจ้าสัว300 บาทใบนี้ไปใหม่นะนี่หน้าเทพมาก พรเจ้าสัว300 บาทครับ ด่างสวยๆฟอร์มไม่ใหญ่เลยอันนี้เพชรพระนครไม้หน่อแล้วจ้ะแม่แยกหน่อแยกหน่อต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อ400 บาทครับเพชรพระนครแยกหน่อ400 บาท แล้วก็มีโวเคโนตัวนี้ โวเคโนภูเขาไฟสวยๆพร้อมเสิร์ฟจ้ะ350 บาทนะครับพี่โวเคโน350 บาท ซับพูนผลซับพูนผลตรงนี้ครับพี่ซับพูนผลด่างฮับฮับฮับครึ่งฮับครึ่ง350 บาทครับผม350นี่ด่างสวยๆจึ้งๆกันเลยตรงนี้เป็นหลวงตานี่ครับพี่หลวงตาเมียงหลวงตาเมียงหลวงตาเมืองจะเมียงอะไร <laughs> จะหลวงตาเมียงหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง350 บาทครับผมด่างเทพด่างเทพๆกันเลยหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง350ครับผมจึ้งจึ้งแจ่มแจ่มครับพี่ไปอัพ6อัพ8ได้เลยไม้ใหญ่แล้วนี่พี่ดูล้นกระถางมากอันนี้กระถาง4นะล้นมากล้นมาก ต้องไปอัพ6อัพ8กันแล้ว พุ่งพุ่งสวยๆกันเลย ตัวนี้เป็น9ทับครับพี่9ทับหน้าเทพๆคัดเที่ยงด่างมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ด่าง คว่ำลงข้างรั้ว <laughs> คัดด่างๆมาแล้วสวยๆ9ทับ250 บาทจ้ะ250นี่ด่างเทพๆสวยๆทุกกระถางดูอย่างนี้นี่ฟอร์มสวยเลย9ทับนะครับพี่250 บาทครับผม เทพๆสวยๆกันเลยด่างๆจ้ะจึ้งๆ ด้านนี้เป็นมณีมันตาบอนกาบครับมณีมันตามณีมันตากาบด่างกาบด่าง นี่ มณีมันตา กาบด่าง 450 บาทครับผม450นะครับพี่450นี่ มณีมันตานะจ๊ะมณีมันตา450 บาทครับพี่ เป็นบอนกาบด่างนะ นี่พื้นใบเขียวด่างชมพูเนาะด่างขาวชมพูสวยๆมณีมันตา450นพเก้าฟอร์มกอครับพี่ไม้หัวเช่นกัน2ต้นใน1กระถาง รอดูว่าจะมีหน่ออื่นมาอีกหรือเปล่านี่ฟอร์มกอสวยๆ750 บาทครับพี่นพเก้านพเก้าหน้านี้นะหน้าด่างมิ้นครับพี่ ด่างมิ้นโอ้ใบใหญ่มากพี่ดูมิดมือ นพเก้าสวยๆกระถาง8นะจ๊ะกระถาง8กระถาง8ฟอร์มกอ750 บาทครับผม ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเต็มคาราเบล ใบเบลเลอร์เบลเลอร์กันเลย ถัดมาด้านนี้เป็นณเมืองนนท์ครับพี่ๆณเมืองนนท์ นี่หน้าเทพๆแม่หน้าว้าวๆต้นนี้พร้อมหน่อ อีก2หน่อที่เห็นล่าสุดตอนนี้นะพี่2หน่อ2หน่อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู้น นี่ณเมืองนนท์นี่ต้นแม่เขาหน้าแม่เขาพี่พร้อมหน่อกระถาง8ครับ 1,500 บาทครับพี่1,500ณเมืองนนท์ แม่พร้อมหน่ออีก2ครับพี่หน้าเทพๆแบบนี้กระถาง8นิ้วใหญ่ๆเบิ่มๆ1,500 บาทสวยๆจ้า ตรงนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับรัตนรุ่งเรืองหน้าเทพๆด่างสวยๆเช่นกันจ้ะ350นี่รัตนรุ่งเรืองนะจ๊ะ350 บาทครับผม350 บาท รัตนรุ่งเรือง ด้านนี้เป็นสีเลิกงามครับพี่ สีเลิกงามสีเลิกงามสีเลิกงาม550 บาทครับป้ายจึ้งๆแจ่มๆสีเลิกงาม ไซส์นี้แบ่งที่550ครับพี่550ฟังเสียงผมและเสียงเขียดน้อยเอียดไปพลางๆนะพี่ <laughs> เริ่มมืดกันแล้วเริ่มมืดกันแล้ว ตรงนี้เป็น ดาราครับพี่ไซส์4ล้นมากป้ายสวยๆลึกๆดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์450 บาทครับพี่ นี่ป้ายลึกป้ายแจ่มฟอร์มสวยมาก450ครับดารานพรัตน์ตรงนี้มณีล้อมเพชรกระถาง5นิ้วครับพี่ หน้า original ที่ใครถามหานะนี่ครับพี่ขึ้นไลฟ์บินไป3แล้ววันนี้ มีเหลือแบ่งต้นนี้450 บาทครับพี่450มณีล้อมเพชรหน้าชมพูเทพๆด่างจึ้งๆ original สวยๆแบบนี้นะครับพี่450 บาทครับพี่ ต้นนี้พระนางมณีวาสนาครับ มณีวาสนา250 บาทครับพี่ด่างสวยๆ ฟอร์มพุ่งๆกันเลย นี่เอาไป up 6ได้เลย up 6 up 8สวยๆกันเลยนะ250 บาทครับพี่นี่ ด่างจึ้งๆสวยๆเทพๆทุกต้นเลยมณีวาสนานะครับมณีวาสนา250 บาทครับพี่250 บาทเนาะ นี่ สวยๆกันเลย พี่ๆที่ F ไม้ผมนะนี่พี่จะได้ผมบอกเลยนะพี่ มีบางคนบอกว่าเนี่ยเคย F ไม้มาเยอะแล้วได้ไม่ตรงเลยโชว์เลยต้นสวยส่งต้นอะไรก็มาก็ไม่รู้ขี้เลี้ยวขี้เลย ถ้าพี่ๆ add ไลน์พี่ๆแคปรูปในไลฟ์ของผมมาได้เลยนะครับ อย่างพี่จะได้สมมุติว่าถาดนี้เนาะเนี่ย พี่จะได้ต้นเนี้ย พี่แคปมาเลย ผมเอาต้นนี้ให้เลย สมมุติดาราสองต้นนี้ มีให้เลือกสองต้น พี่จะเอาต้นนี้ใช่ไหมพี่แคปมาได้เลยครับพี่ผมล็อก หรือขอรูปถ่ายล่าสุดได้ ผมถ่ายรูปแล้วผมส่งต้นนี้ให้พี่เลย ตรงปกของแท้ไม่จกตาครับพี่ ต้นไหนต้นนั้น เนาะ อันนี้คือฝากไว้ด้วยครับพี่ฝากของสวนไว้ด้วย คือ อันนี้คือจรรยาบรรณของสวนเลยเนาะ ผมบอกเลยว่าพี่จะได้ตรงปกแน่นอนจากสวนผม ต้นไหนต้นนั้นครับพี่ไม่ใช่ว่าจะเอาต้นสวยมาถ่ายโชว์แล้วส่งต้นคีรีไม่มีครับพี่ ไม่มีครับ234บารมีบอนชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับพี่ผมบอกเลยรับประกันให้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ฝากไว้ด้วยเนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้ะ อันนี้ประสานกายนะครับ300 บาทครับพี่หนุมานประสานกายโอ้โหใบใหม่แจ่มมาก ใบใหม่จึ้งมากใบใหม่จึ้งมาก300 บาทจ้า เมืองนครชุมไม้ใหม่อีกต้นน่าเล่นเริ่มมืดเลยนะพี่เนาะ เริ่มมืดแล้วจ้ะเริ่มมืดแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมเร่งแสงหน่อย เมืองนครชุม350 บาทครับผมใบกลมป้ายนะพี่ไม้ใหม่เนาะฝากไว้ด้วยเมืองนครชุม เมืองนครชุมชื่อดีมากไม้ใหม่ใบกลมป้ายสวยๆนี่ เปิดป้ายมาแบบนี้นะพี่เดี๋ยวตอนโตมาสวยมากสวยคักๆผมบอกเลย350 บาทเมืองนครชุมนะจ๊ะ ต้นนี้หน้าเทพๆดาราจักรยานแฮะดาราจักรวาลครับพี่ดาราจักรวาลเนาะ1,200 บาทจ้ะไม้ใหม่ด่างเทพๆ1,200 บาทดารา จักรวาลนะครับผมดาราจักรวาลเนาะ ถัดมา ตัวนี้เป็นเสน่ห์ดาราครับเสน่ห์ดารา ไม้ ใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วนะพี่ด่างสวยเนาะเสน่ห์ดาราเสน่ห์ดาราครับพี่นี่เสน่ห์ดาราจ้า แปลงที่400 บาทครับพี่400 บาท400 บาทเสน่ห์ดารานะครับเม็ดสีเข้มมากด่างสวยเลยทรงใบผิวๆเหมือนนางผิวเลยไหมพี่เนาะ ทรงใบเขาเหมือนนางผิวเลยเสน่ห์ดาราครับพี่แบ่งที่400 บาทนะครับสวยๆกันเลย ต้นนี้บัวสวรรค์ไซส์กระถาง6ครับป้ายจึ้งๆ กระถาง6นิ้วใหญ่ๆครับพี่บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่าบัวหิมะนะพี่ไม่ป้ายตรงนี้เนาะมันจะไม่สวยมันต้องป้ายแบบนี้นะพี่บัวสวรรค์นี่ป้ายทุกใบเลย ฟอร์มใหญ่มากเทียบจากฝ่ามือครับพี่ บัวสวรรค์บัวสวรรค์แบ่งที่750 บาทครับพี่750นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากครับพี่750 บาทบัวสวรรค์นะครับสวยๆกันเลย นี่ ใหญ่มากใหญ่มาก ด้านนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ครับพี่กระถาง5ป้ายแจ่มๆลึกๆจึ้งๆ300 บาทครับเทพเทวฤทธิ์นะเทพเทวฤทธิ์300 บาทนะครับพี่300 บาทเนาะ ตรงนี้เป็น ชายชนชายชนชายชน นี่มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเริ่มมืดแล้ว แต่มันแดงแป๊ดมากเลยนะพี่แดงแป๊ดเลยนะ150 บาทนะกระถาง5นิ้วนะพี่150กระถาง5กระถาง5ชายชนจากชายชน150ป้ายแป้น ป้ายเข้มเข้มอ่ะ ตรงนี้กระถาง8นิ้ว รัตนรุ่งเรืองครับพี่รัตนรุ่งเรืองนะรัตนรุ่งเรืองนี่ใบใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วจ้าเป็นไม้ ด่างแดงแบบนี้นะพี่เดี๋ยวตอนโตเขาเริ่มแก่เต็มที่แล้วจะเปิดหน้าทองแบบนี้นะพี่เนาะ ผมปล่อยไป2ต้นแล้วหน้าทองหักครึ่งมีต้นนี้กระถาง8นิ้วมาแบ่งครับพี่ 1,000 บาทเนาะรัตนรุ่งเรืองเอาไปเลี้ยงรอหน่อครับพี่ไซส์นี้ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากพี่โดมิดฝ่ามือ มิดฝ่ามือรัตนรุ่งเรืองสวยๆจะเปิดหน้าทองมาแล้ว 1,000 บาทไม้ใหญ่กระถาง8เลี้ยงรอหน่อนะจ๊ะสวยๆกันเลยและต้นนี้ เศรษฐีเงินล้านครับ ฟอร์มกระถาง6นิ้วแต่ล้นมากผมบอกเลยใส่กระถาง10ยังล้นน่ะ <laughs> ป้ายลึกป้ายสวย เศรษฐีเงินล้านครับพี่เอาชื่อนี้ชื่อดีๆเอาเข้าบ้านเลยครับพี่เศรษฐีเงินล้าน 1,000 บาทจ้ะไซส์ใหญ่มากใหญ่จริงๆฟอร์มสวยทรงประกวดใบหันทุกทิศทางสวยงามครับพี่เนาะ 1,000 บาทครับพี่ฝากไว้ด้วยเศรษฐีเงินล้านสวยๆจ้าสนใจต้นไหนนะครับพี่3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะเอาทิ้งตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย เทพสายลุงที่มีใครถามหาครับพี่300 บาทนะหน้าทองหน้าทองตรงนี้หน้าทองตรงนี้300หน้าทองตรงนี้300เทพสายลุง นี่หน้าทองหน้าชมพูมีจ้ะ300เช่นกัน เทพสายลุงหน้าชมพู หน้าชมพูสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง 064-931-0997 โทรได้ถึง5ทุ่มจ้ะไม่ต้องเกรงใจโทรมาเลย 4-5 ทุ่มโทรมาได้เลยจ้ะ ผมนอนกันดึกเที่ยงคืนครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะ สนใจต้นไหนโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ